นี่ใบแมงลักจ้ะใส่ทีหลังเนาะ กับมะเขือพวง ใส่ หอมจ้ะพี่น้องให้หอมๆ ข้าวเบื่อจ้ะพี่น้อง ข้าวสารเฮามาแล้วก็ตำจ้ะพี่น้องจ้ะ ตำแหลกแล้วก็ใส่นะคะ จ้ะ ฟังเสียงขวดหม้อแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ใบแมงลักจ้ะใส่ทีหลังเนาะ กับมะเขือพวง ใส่ หอมจ้ะพี่น้องให้หอมๆ แล้วก็มะเขือพวงนะคนนะพี่น้อง ตามหลังเลย นี่ละจ้ะ โอ้ยตกให้บ่เนาะมื้อนี้คือฮ้อนแท้เนาะฝนเลยกินคนละกินเนาะ เดี๋ยวถึงว่ามันหอมจ้ะ หอมเลยเดี๋ยวถึงเลยเอามาใส่ ขอบคุณในการรับชมขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยจ้าเด้อ ตำข้าวเบื่อพี่น้อง ดิบมะเขือพวงจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้ก็ตำเครื่องเรียบร้อยเนาะ ตำข้าวเบื่อพี่น้อง น้ำยานาง ข้าวเบื่อจ้ะพี่น้อง ข้าวสารเฮามาแล้วก็ตำจ้ะพี่น้องจ้ะ ตำใส่แกงหน่อไม้จ้ะ เอิ้นจะแกงเปื้อจ้ะพี่น้อง จ้ะ ฟังเสียงโลดเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่แกงหน่อไม้จ้ะ เอิ้นจะแกงเปื้อจ้ะพี่น้อง จ้ะ ฟังเสียงโลดเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็เด็ดมะเขือพวงนะคะ จ้ะพี่น้องจ้า พี่น้องก็จะแซ่บบ่แซ่บ จ้า นี่ใบแมงลัก นี่แหละจ้า ได้แล้ว อันนี้ตึกจะผ้าคาง เนาะ นี่จ้า เนี่ยตึงจะเด็ดยอดคำก่อมาสองยอดจ้ะ น้ำยานาง ใส่แกงหน่อไม้จ้ะ เป็นจะแกงเปื้อจ้ะพี่น้อง จ้ะ ฟังเสียงโลดเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็เด็ดมะเขือพวงนะคะ จ้ะพี่น้องจ้า พี่น้อง ตำพริกจ้ะพี่น้อง จะแกงหน่อไม้ แตกใส่นะคะ จ้ะ ฟังเสียงขวดหม้อแล้วจ้ะพี่น้อง แตกใส่นะคะ จ้ะ ฟังเสียงขวดหม้อแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วก็มะเขือพวงนะคนเด้อพี่น้อง ตามหลังเลย นี่ละจ้ะ โอ้ ตกให้บ่น้อมื้อนี้คือฮ้อนแท้น้อ ฝนเลย แล้วก็มะเขือพวงนะคนเด้อพี่น้อง ตามหลังเลย นี่ละจ้ะ โอ้ ตกให้บ่น้อมื้อนี้คือฮ้อนแท้น้อ ฝนเลยพี่น้อง ยอดส้มก่อก็เหมือนกับผักนางตูนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าจะแซ่บบ่แซ่บ ตำข้าวเบือพี่น้อง เป็นตาแซ่บปะจ้า ยั่วๆ เลยพี่น้อง ยั่วๆ แตกใส่นะคะ จ้ะ ฟังเสียงขวดหม้อแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้า ยายตึงไปเด็ดยอดคำก่อมาสองยอดจ้ะ ดิบมะเขือพวงจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้ก็ตำเครื่องเรียบร้อยเนาะ นี่ใบแมงลักจ้ะ ใส่ทีหลังเนาะ กับมะเขือพวง ใส่หอมจ้ะพี่น้อง ให้หอมๆ น้ำยานาง แตกใส่นะคะ จ้ะ ฟังเสียงขวดหม้อแล้วจ้ะพี่น้อง ข้าวเบือ ยายตึงก็เตรียม ตีให้แตกๆ กันเด้อพี่น้อง ตำแล้วมันก็สิเป็นก้อนนิดๆ เนาะ ตีให้แตกจ้า นี่ใบแมงลัก ก็จะแซ่บบ่แซ่บ นี่จ้า ยายตึงไปเด็ดยอดกำก่อมาสองยอดกันจ้า ยายตึงไปเด็ดยอดกำก่อมาสองยอดกัน เป็นตาแซ่บปะจ้ายั่วๆเลยพี่น้อง ยั่วๆ นี่แหละจ้า ไม่แล้ว อันนี้ตึกจะผ้าข้าง เนาะ มันก็เด็ดมะเขือพวงนะคะ จ้ะพี่น้องจ้า พี่น้อง เด็ดมะเขือพวงจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้ก็ตำเครื่องเรียบร้อยเนาะแล้วก็มะเขือพวงนะคนแล้วพี่น้อง ตามหลังเลยนี่ละจ้า โอ้ตกให้ปะเนาะมื้อนี้คือฮ้อนแท้เนาะฝนเลย ข้าวเบื่อจ้ะพี่น้อง ข้าวสารเฮามาแล้วก็ตำจ้ะพี่น้องจ้า ตำแหลกแล้วก็ใส่นะคะ จ้ะ ฟังเสียงขวดหม้อแล้วจ้ะพี่น้อง เด็ดมะเขือพวงจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้ก็ตำเครื่องเรียบร้อยเนาะ นี่แหละจ้า ไม่แล้ว อันนี้ตึกจะผ้าข้าง เนาะ เด็ดมะเขือพวงจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้ก็ตำเครื่องเรียบร้อยเนาะพี่น้องยอดกำกอก็เหมือนกับ ผักนางตูนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ตำข้าวเบื่อพี่น้อง นี่แหละจ้า ไม่แล้ว อันนี้ตึกจะผ้าข้าง เนาะ น้ำยานาง พี่น้องยอดกำกอก็เหมือนกับ ผักนางตูนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าข้าวเบื่อ ยายตึงก็เตรียม ตีให้แตกๆกันเด้อพี่น้องตำแล้วก็ติดก้อนนิดๆเนาะ ตีให้แตก นี่แหละจ้า ไม่แล้ว อันนี้ตึกจะผ้าข้าง เนาะ ตำพริกจ้ะพี่น้อง จะแกงหน่อไม้ ข้าวเบือ ยายตึงก็เตรียม ตีให้แตกๆ กันเด้อพี่น้อง ตำแล้วก็สิเป็นก้อนนิดๆ เนาะ ตีให้แตกจ้า นี่ใบแมงลัก ตำข้าวเบือพี่น้อง นี่ใบแมงลักจ้ะ ใส่ทีหลังเนาะ กับมะเขือพวง ใส่หอมจ้ะพี่น้อง ให้หอมๆ นี่ข้าวเบือจ้ะพี่น้อง ข้าวสารเฮามาแล้วก็ตำจ้ะพี่น้องจ้ะ ตำแหลกแล้วก็ใส่นะคะ จ้ะ ฟังเสียงขวดหม้อแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ใบแมงลักจ้ะ ใส่ทีหลังเนาะ กับมะเขือพวง ใส่หอมจ้ะพี่น้อง ให้หอมๆ แล้วก็มะเขือพวงนะคนเด้อพี่น้อง ตามหลังเลย นี่ละจ้ะ โอ้ ตกให้บ่เนาะ มื้อนี้คือฮ้อนแท้เนาะ ฝนเลยกินคนละกินเนาะ ยายตึงว่ามันหอมจ้ะ หอมเลยยายตึงเลยเอามาใส่ ขอบคุณในการรับชม ขอบคุณผู้สนับสนุนเด้อจ้าเด้อ ตำข้าวเบือพี่น้อง ดิบมะเขือพวงจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้ก็ตำเครื่องเรียบร้อยเนาะ ตำข้าวเบือพี่น้อง น้ำยานาง ข้าวเบือจ้ะพี่น้อง ข้าวสารเฮามาแล้วก็ตำจ้ะพี่น้องจ้ะ ตำใส่แกงหน่อไม้จ้ะ เอิ้นจะแกงเปอะจ้ะพี่น้อง จ้ะ ฟังเสียงโลดเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่แกงหน่อไม้จ้ะ เอิ้นจะแกงเปอะจ้ะพี่น้อง จ้ะ ฟังเสียงโลดเด้อพี่น้องเอ้ย มันก็เด็ดมะเขือพวงนะคะ จ้ะพี่น้องจ้า พี่น้อง ว่าจะแซ่บบ่แซ่บ จ้า นี่ใบแมงลัก นี่แหละจ้า ไม่แล้ว อันนี้ตึกจะผ้าข้าง เนาะ นี่จ้า นี่ตึงจะเด็ดยอดกำก่อมาสองยอดจ้ะ น้ำยานาง ใส่แกงหน่อไม้จ้ะ เป็นจะแกงเปื้อจ้ะพี่น้อง จ้ะ ฟังเสียงโดดเด้อพี่น้องเอ้ย มันก็เด็ดมะเขือพวงนะคะ จ้ะพี่น้องจ้า พี่น้อง ตำพริกจ้ะพี่น้องจะแกงหน่อไม้ แกงใส่นะคะ จ้ะ ฟังเสียงขวดหมอแล้วพี่น้อง แกงใส่นะคะ จ้ะ ฟังเสียงขวดหมอแล้วพี่น้อง แล้วก็มะเขือพวงนะคนแล้วพี่น้อง ตามหลังเลยนี่ละจ้ะ โอ้ตกให้ปะน้องมือนี่คือห่อนแท้น้อฝนเลยแล้วก็มะเขือพวงนะคนแล้วพี่น้อง ตามหลังเลยนี่ละจ้ะ โอ้ตกให้ปะน้องมือนี่คือห่อนแท้น้อฝนเลยพี่น้องยอดกำกอก็เหมือนกับ ผักนั่งตูนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็จะแซ่บบ่แซ่บ ตำข้าวเบื่อพี่น้อง เป็นตาแซ่บปะจ้ายั่วๆเลยพี่น้อง ยั่วๆแตก ใส่นะคะ จ้ะ ฟังเสียงขวดหมอแล้วพี่น้อง นี่จ้า นี่ตึงจะเด็ดยอดคำก่อมาสองยอดจ้ะ ดิบมะเขือพวงจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้ก็ตำเครื่องเรียบร้อยเนาะ นี่ใบแมงลักจ้ะใส่ทีหลังเนาะ กับมะเขือพวงใส่ หอมจ้ะพี่น้องให้หอมๆ น้ำยานาง แตกแล้วก็ใส่นะคะ จ้ะ ฟังเสียงขวดหม้อแล้วค่ะพี่น้อง ข้าวเบื่อ ยายตึงก็เตรียม ตีให้แตกๆกันเด้อพี่น้อง ตำแล้วมันก็สิเป็นก้อนนิดๆเนาะ ตีให้แตกจ้า นี่ใบแมงลัก ว่าจะแซ่บบ่แซ่บ นี่จ้า ยายตึงไปเด็ดยอดกำก่อมาสองยอดกันจ้า ยายตึงไปเด็ดยอดกำก่อมาสองยอดกัน เป็นตาแซ่บปะจ้า ยั่วๆเลยพี่น้อง ยั่วๆ นี่แหละจ้า ได้แล้ว อันนี้ตึงจะพาค้างเนาะ มันก็เด็ดมะเขือพวงนะคะ จ้ะพี่น้องจ้า พี่น้อง เด็ดมะเขือพวงจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้ก็ตำเครื่องเรียบร้อยเนาะ แล้วก็มะเขือพวงนำก้นเด้อพี่น้อง ตามหลังเลย นี่ละจ้า โอ้ย ตกให้บ่เนาะมื้อนี้คือฮ้อนแท้เนาะ ฝนเลย ข้าวเบื่อจ้ะพี่น้อง ข้าวสารเฮามาแล้วก็ตำจ้ะพี่น้องจ้า ตำแตกแล้วก็ใส่นะคะ จ้ะ ฟังเสียงขวดหม้อแล้วค่ะพี่น้อง เด็ดมะเขือพวงจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้ก็ตำเครื่องเรียบร้อยเนาะ นี่แหละจ้า ได้แล้ว อันนี้ตึงจะพาค้างเนาะ เด็ดมะเขือพวงจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้ก็ตำเครื่องเรียบร้อยเนาะ พี่น้อง ยอดกำก่อก็เหมือนกับผักนางตูนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่า ตำข้าวเบื่อพี่น้อง นี่แหละจ้า ได้แล้ว อันนี้ตึงจะพาค้างเนาะ น้ำยานาง พี่น้องยอดส้มก่อก็เหมือนกับผักนางตูนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าข้าวเบื่อ ก็เตรียม ตีให้แตกๆกันเด้อพี่น้องตำแล้วก็ติดก้อนนิดๆเนาะ ตีให้แตก นี่แหละจ้า ได้แล้ว อันนี้ตึกจะผ้าข้าง เนาะ ตำพริกพี่น้องจะแกงหน่อไม้ ข้าวเบื่อ ก็เตรียม ตีให้แตกๆกันเด้อพี่น้องตำแล้วก็ติดก้อนนิดๆเนาะ ตีให้แตกจ้า นี่ใบแมงลัก ตำข้าวเบื่อพี่น้อง